เอามาแล้วเหรอ
เอามาสิ
นึกว่าจะ
แหม
มายึดช่องแล้ว
จะยึดช่องพ่อได้ไง นะครับอีกหลังหนึ่ง โอ้ไม่อยากลงหนาวเลย <laughs> หนาว ระยองก็เริ่มหนาวแล้วครับพี่น้อง โอ้ได้ยินเสียงได้ยินเสียง ได้ยินเสียงแล้วครับ แจมแจมแจมพี่น้องแจม
โอ้กุ้งอะไรตัวใหญ่จัง
เออ หลังนี้เขาทาวะ อ้าว ตบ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 ลุก เออเขาทาลุงเขาทาหลังนี้หลังนี้ สวยนะไม่มีอะไรปนเลยเนาะ
อืม
โอ้ถ้าแบบนี้ทุกหลังเนี่ยก็คือโอเคอยู่นะ นี่ครับ ถ้าแบบนี้ทุกหลัง10หลังกิโลลุง
อันนี้น่าจะประมาณไม่ถึงครึ่งขีด10หลังก็น่าจะครึ่งโล
ไปครับหลังต่อไปครับสวยๆ ไป ดักกุ้ง ไปลุกลุกลุกอย่ามืด อย่าขึ้นมานอนนี่ ฮะ ไปเร็วลุกลุกลุกไป ครับวันนี้ใส่สูตรเหยื่อหัวอาหารปลาดุกนะครับเด้อเลิกงานมาใหม่ๆเลิกงานมา <laughs> เปล่าแห้งครับ รถมือของรถ เร็วสิมืดมันแห้งแต่มืดเร็ว โอ้ ไปครับ ลูกค้าเหมากุ้งจ่อมมา สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมช่องพ่อเลี้ยงพาเพลินนะครับเด้อ มื้อนี้พ่อเลี้ยงเลิกงานมาครับก็มาดักกุ้งคือเก่าเนาะ
เอามาแล้วเหรอ
เอามาสิ
นึกว่าจะ
แหม
มายึดช่องแล้ว
จะยึดช่องพ่อได้ไง มื้อนี้มากับเชฟแบงคือเก่าครับก็ มานี่ครับเป็น มืน อันนี้เป็นหัวหันปลาดุกนะครับเด้อเอาหัวหันปลาดุกนี่ครับ เขากับห่อย่างดีครับนี่ ห่อวันนี้เดี๋ยวเขาสิ มาว่างนะครับเนาะ คือ เป็นแนวทางในการหาอยู่หากินเนาะครับเนาะดักกุ้งมันก็ ถือว่า พ่อเลี้ยงก็เอาไปเฮ็ดกุ้งจ่อมครับ มีพี่สาวจากเมืองนอกเลยครับเพิ่นสั่งกุ้งจ่อมมา6กระปุกครับโอ้ขอบคุณขอบคุณขอบคุณหลายๆครับกะสิดักกุ้งสดๆไปเฮ็ดให้เพิ่นเลยครับส่งให้เพิ่น มื้ออื่น เบิ่งมาลุ้นกันครับว่ามื้อนี้เฮาสิมานบ่ นะครับเนาะเดี๋ยวให้เชฟแบงลงไปใส่ด้วยครับเด้อ เขาใส่อยู่อ่างเก็บน้ำหนองปลาไหลด้วยครับเด้อพี่น้องไปเชฟแบงลุย นี่ครับเชฟแบงใส่ง่ายๆเลยครับเด้อ บ่ต้องลงไปเลยลูกเออ นี่แหละมุมนี่แหละแก้ว หลังหนึ่ง แล้วให้ใช้แบ่งขามไปใส่พุ่นอีกหลังหนึ่งครับ ไปว่าพุ่นอีกหลังหนึ่งใกล้ๆกันเลยครับถ้ามีกุ้งนี่บ่เหลือครับถ้ามีกุ้งอ่ะโยนไปเลยลูกโยนไปเลย เอ้ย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  <laughs> แม่ออกมาทางพี่ไหมแป้ง มันจะลึกวะ โอ้ยเปียกอีกแล้ว เออวางนั่นละ แก้ว เดี๋ยวมาลุ้นกันครับ อาจจะแบ่งใส่กัน ไม่ต้องเลิกไม่ต้องเลิกลูกไม่ต้องเลิก นี่ติดกันเลยครับนี่สองหลังนี่ พอเลี้ยงว่ากุ้งที่แลนมาตะพุ่นครับนี่ อ่างเก็บน้ำหนองปลาไหลด้วยครับพุ่นอุ้ยบอกไง ตาหมานไหม นี่ครับตาแล้วใส่ไข่ ถึกวะ นี่ครับใส่ไข่ไว้ได้อยู่เลยครับนี่เห็นปะ ในถุงครับโอ้ได้ ทอดแล้ววะนี่ ไปครับเดี๋ยวพ่อเลี้ยงขอไปใส่กันเด้อครับเด้อ ค่อยๆลงมาเด้ออย่ากกิ่งลงมาเด้อ แบ่งบ้างนี่อีกหลังหนึ่งครับ เอ้าคือบนลง ยอดหัวอาหารปลาดุกนะครับเด้อพี่น้องเดี๋ยวมาลุ้นกันนี่ให้แบ่งบ้างติดๆกันนี่แหละครับ โอ้ยเดี๋ยวลงไม่ต้องลึกไม่ต้องลึกไม่ต้องลึกลูก โอเค มาบ่ได้มาหลายแมตช์แล้วครับ มีแต่เชฟแบ่งลุย เข้าตรงนั้นแหละโอเคมานี่ครับ มาใส่ไปหนึ่งสอง สามนี่ใส่ไกลๆกันเลยครับถ้ามีกุ้งนี่จังได้กับบ่เหลือครับไปครับมาลุ้นกันมื้อเช้าได้ครับเด้อ สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมช่องพ่อเลี้ยงพาเพลินด้วยครับเด้อเอาแมทออกก่อน มื้อนี้ก็มายามกุ้งนะครับเด้อมื้อขึ้นใส่ไว้กับมื้อตอนแรกอ่ะใส่ไว้กับเชฟแบงค์เนาะครับเนาะ มื้อนี้เชฟแบงค์ไปเรียนหนังสือครับวันเสาร์ ก็ มายกผู้เดียวเนาะครับเนาะโอ้ยยังไงเนาะวันนี้มีคนจับกล้องให้ นะครับเดี๋ยวมาลุ้นกันครับว่าเฮาสิมานวะ ลุงมาดักไว้เหรอ ลุงมาช่วยผมยกหน่อยดิผมเชฟแบงค์ไม่มาเลย เนี่ยแหละแถวนี้แหละ มายกให้ผมหน่อย มันทั้งยกทั้งถ่ายมัน ไอ ท่านผู้ชมเขาดูไม่ชัด เดี๋ยวจะให้ลุงซอยด้วยครับเด้อพี่น้อง เชฟแบงค์บ่มาไหมครับเชฟแบงค์ไปเรียนตั้งแต่ตี 5เพิ่นมาขึ้น เดี๋ยวมื้อนี้ที่พ่อเลี้ยงลุยเองนะครับ เดี๋ยวให้ลุงซอยครับเพราะว่าพ่อเลี้ยงใส่เกงขาสั้นมา ห้องลุงเก็บไปยัง
ยัง
อ๋อมากำลังมาเก็บพอดีเหรอ
ใช่ใช่ใช่
เอาเก็บของผมก่อนเดี๋ยวผมไปช่วย โอเคโอเค
ดักตรงไหนได้ดักตรงไหน
นู่นของลุงนี่เนี่ยผมดักใกล้ๆเนี่ย
โอ้
กิน
ดักกันได้ป่าแล้วเดี๋ยวนี้
ข้างถนนนี่แหละ
เปลี่ยนแบบลุงใช่ไหม โอเคเดี๋ยวยก
สอง
เปียกหรือเปล่าเนี่ย
เนี่ยก็เดี๋ยวก็เดินไปฝั่งนู้นไง เดี๋ยวหลังแรกนะครับที่เขาใส่ไว้หมู่บ้านครับมาลุ้นกันว่าติมานบ่พี่น้องเอ้ย <coughs> คือไหมลุง หนาวไหม <laughs> ผมไม่ค่อยเยอะเลยเยอะได้อยู่แต่ไม่ค่อยเยอะ กุ้งไม่เยอะเท่าไหร่เนาะ
ใช่
อ่ะ แต่ว่ากุ้งสวยมากเลยไม่มีอะไรปนเลย นั่นนี่ครับ เขาอยู่ครับแต่บ่หลายไปเลยครับเนี่ย อ่ะ หลังต่อไป ลุงต้องเลื่อนเดินไปนี่ มันอย่างดีเลยเนาะ บุกป่านี่ไม่ต้องกลัวน้ำเลยครับนี่ สุดยอดเลยครับ กุ้งกำลังงามๆครับนี่ แล้วให้ลุงไปเอาอีกหลังหนึ่ง กุ้งตัวไม่ใหญ่เท่าไหร่ สวด หลังนู้นเยอะเหรอ
ไม่ชอบไม่ชอบเท่าไหร่
โอ้แต่เยอะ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 มาต่อมาลุง ถือว่าโอเคอยู่ครับ ไปให้ลุงตอบมาให้เบิ่งนะครับเด้อมันไกล ต่อตากนะลุง โอ้บ่ค่อยไหลมาเลยครับแต่ว่ากุ้งใสๆสวยๆเนาะ
สวยสวยอยู่
กุ้งสวยเนาะ
อืม
ไซส์พอดีเลยเนี่ยโอ้ย ยอดไปครับหลังต่อไปครับ นี่ครับอีกหลังหนึ่ง โอ้ไม่อยากลงหนาวเลย <laughs> หนาว ระยองก็เริ่มหนาวแล้วครับพี่น้อง โอ้ได้ยินเสียงได้ยินเสียง ได้ยินเสียงแล้วครับ แจ่มแจ่มแจ่มพี่น้องแจ่ม
กุ้งอะไรตัวใหญ่จัง
หลังนี้เขาทาวะ อ่ะ ตบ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 ลุง เขาทาลุงเขาทาหลังนี้หลังนี้ สวยนะไม่มีอะไรปนเลยเนาะ
อืม
โอ้ถ้าแบบนี้ทุกหลังเนี่ยก็คือโอเคอยู่นะ นี่ครับ ถ้าแบบนี้ทุกหลัง10 หลังกิโลลุง
นี่น่าจะประมาณไม่ถึงครึ่งขีด10 หลังก็น่าจะครึ่งโล
ไปครับหลังต่อไปครับสวยๆนี่ลงมานี่ลงมานี่
จะลกอะไรขนาดนี้
โอ้ โอ้ยระวังระวังระวัง เนี่ยเมื่อคืนบุกมาใส่กับเชฟแบงค์นี่ตรงนี้แหละ
แก่แล้วยิ่งหาอะไรยาก
นี่1 2 5ชุด
น่าจะเข้าแล้วฝั่งนี้
น้ำดีๆ
น่าจะแน่นนะ
โอเคอยู่เข้าอยู่โอ้ยเยอะเยอะเยอะอยู่ลุง แต่กุ้งมันตัวเล็กเฉยๆต่อมาต่อมา
กุ้งไม่ค่อยดิ้นนะ
นี่สัวเนาะ มาดูหน่อยลุง นี่ครับมันถือว่าหลายครับแต่ว่ามันงามๆเลยครับถ้าแบบนี้ทุกหลังนี่แก้มเลยครับนี่ ไปครับ ใกล้กันเลยครับนี่ โอเคอยู่ครับนี่เอาด่างเข้ามาเลยลุง นี่เข้าเยอะอยู่ครับนี่โอ้ใกล้กันคือว่าเขาคือกันหมดเนาะ <laughs> หลังนี้เนี่ยเข้าเยอะ <laughs> โอ้ นี่ครับหลังนี้แก้มเลยครับนี่ ใสๆเลยต่อด่างมาลุง นี่ครับ โอ้หมันอยู่มือนี้ครับแก้วไปหลังต่อไปครับ อีกหลังหนึ่งครับผมพูด
ลึกไหมเนี่ยลึกไหมเนี่ย
ไม่ลึกไม่ลึก ลงไปเลย
ไม่อยากเสี่ยงเท้านะหนาว
โอ้ย
มุ้งยังงัดอยู่เลยดูดิ มุ้งทราย
เชฟแบงค์ไม่ดูเลยครับ โอเคอยู่นะ โอ้แจ่มแจ่มแจ่มครับแจ่ม
ดูใสๆ
นี่ครับใสๆเลยครับนี่ อ่ะเราเอาต่อมาลุง ลุงมาซอยนะครับเด้อลุงเพิ่นกับมาใส่ของเพิ่นครับ นี่ครับแจ่ม อ่ะ ลุงเอาสองหลังนู่นถือมาเลยเดี๋ยวผมไปไม่ได้นะ
ดูมุ้งให้พ่อเลี้ยงให้พ่อเลี้ยงช่วยถ่ายให้
<laughs>
ลุงก็ถ่ายคนเดียวหมดแล้ว
ครับเดี๋ยวให้ลุงไปยามทั้งบนไหนครับ มันเหมือนกันไหมลุง
เหมือนกันไม่เยอะแต่ว่าก็พอติดอยู่
เขาซ้ำๆกันครับนี่ครับ หลังหนึ่งอะ ประมาณโอ้ สวยๆเลยครับกุ้ง เหมาะต่อการก้อยมากเลย เดินไปเลยลุง ไม่ลึก เอาแล้วมุ้งหลังนั้นมันอยู่บนบกมันจะเข้าเหรอกุ้งเนี่ย
น้ำมันแห้งไง
<laughs>
เห็นไหมน้ำมันแห้งมาหมด
เข้าไหมหลังนั้นนะ เข้าอยู่ครับแต่ว่าเขาไหล ครับเดี๋ยวขึ้นไปรัดรุ่นทั้งผุนเด้อ โอ้เสียดายหนูเนาะ เขาเจ้ามาใส่ก่อนครับ พี่ไหมกล้วยหนูไหม ว่าจะมาใส่ไหมเพิ่นเอามาดักเรียบร้อยเลยวะ เสร็จเพิ่นเลย
พี่เดินไปรอนู่นเลย
โอเคครับ